สวัสดีครับ พบกับช่อง Obake Story
โฮแดก เป็นสัตว์ประหลาดในตำนานพื้นบ้านของรัฐวิสคอนซิน ประเทศสหรัฐอเมริกา มันถูกเรียกขานว่าเป็นสัตว์ร้ายที่น่ากลัว มักถูกพบเห็นที่เมืองไลแลนเดอร์ทางตอนเหนือของรัฐ พยานเคยพบเห็นโฮแดกได้อธิบายเอาไว้ว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีหัวคล้ายกับกบ ที่กำลังยิ้มจนสามารถเห็นฟันอันแหลมคมเรียงกันอยู่ในปาก มีเขี้ยวสองข้างยาวออกมาราวกับงาของช้าง ขาอ้วน ร่างกายกำยำแข็งแรง คลานสี่เท้า แต่ละเท้ามีกรงเล็บขนาดใหญ่ ลำตัวด้านหลังมีหนามแหลมเหมือนกับไดโนเสาร์และมีหางยาว ปลายหางมีหนามแหลมที่ดูเหมือนกับหอก เชื่อกันว่าอาหารโปรดของมันคือสุนัขสายพันธุ์บูลด็อก โฮแดกเรื่องแหกตาที่นำพาความรุ่งเรืองมาสู่เมืองไลแลนเดอร์ ถึงแม้ว่าตัวตนของโฮแดกอาจไม่เคยเห็นมีอยู่จริงและมันอาจเป็นเพียงป่าที่หลอกตาครั้งมโหฬาร ในปี 1896 เอนเจน ชาร์เปอร์สอ้างว่าเขาจับเป็นโฮแดกได้สำเร็จ พร้อมกับนำมันไปจัดแสดงที่บ้านของตัวเอง ดึงดูดให้ผู้คนนับพันเดินทางมาชมสัตว์ประหลาด เมื่อทำการเปิดไฟแสดง เขาจะเคลื่อนย้ายมันเข้าใกล้ผู้ชมบ่อยๆ ส่งผลให้คนที่หวาดกลัวจะพยายามถอยห่างหรือหนีออกจากการแสดง ทำให้ไม่มีใครที่ได้เห็นมันเป็นอย่างเต็มตา การปรากฏตัวของโฮแดก ตำนานของโฮแดกเริ่มต้นขึ้นในปี 1893 หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้รายงานถึงการพบโฮแดกในเมืองไลแลนเดอร์ พบกับการบรรยายลักษณะที่ชวนขนลุก รายงานข่าวดังกล่าวได้กระตุ้นให้เหล่านักสำรวจที่ดินมีชื่อเสียงมากมาย กับคนในท้องถิ่นที่อยากรู้อยากเห็นรวมตัวกันเพื่อตามหาสัตว์ประหลาดตัวนี้ ก่อนที่พวกเขาจะอ้างว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดที่ทนทายาทถึงขนาดที่ต้องใช้ดินระเบิดเพื่อฆ่ามัน หลังจากนั้นก็ได้มีการเผยแพร่ภาพที่เชื่อว่าเป็นสัตว์ประหลาดโฮแดกที่ไม่เกรียมแก่สื่อมวลชน ซึ่งในการตามล่าครั้งนี้ มีเอนเจน ชาร์เปอร์สที่ภายหลังกลายมาเป็นหนึ่งในคนที่มีชื่อเสียงระดับประเทศร่วมอยู่ด้วย ในปี 1896 เอนเจน ชาเพส อ้างว่าเขาจับเป็นโฮแดกได้สำเร็จ พร้อมกับนำมันไปจัดแสดงที่บ้านของตัวเอง ดึงดูดให้ผู้คนนับพันเดินมาชมสัตว์ประหลาด เมื่อทำการเปิดไฟแสดง เขาจะเคลื่อนย้ายมันเข้าใกล้กับผู้ชมบ่อยๆ ส่งผลให้คนที่หวาดกลัวจะพยายามถอยห่างหรือหนีออกจากการแสดง ทำให้ไม่มีใครที่ได้เห็นมันอย่างเต็มตา เมื่อหนังสือพิมพ์ทั่วโลกให้ความสนใจกับโฮแดก นักวิทยาศาสตร์เล็กๆ กลุ่มหนึ่งจากสถาบันวิจัยสมิธโซเนียน จากวอชิงตันดีซีได้เดินทางมายังเมืองนี้เพื่อทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง ส่งผลให้ชาเพสต้องจำยอมรับอย่างเสียไม่ได้ว่าโฮแดกที่ถูกนำมาจัดแสดงเป็นเรื่องหลอกลวง เพราะสิ่งมีชีวิตดังกล่าวเป็นเพียงตอไม้แกะสลัก ติดเขาวัวและสายไฟอีก 2-3 เส้นที่ช่วยให้มันขยับได้ อย่างไรก็ตามในช่วงปี 1920 แม้จะเป็นเรื่องหลอกลวง ชาเพสและโฮแดกปลอมก็ได้รับการรู้จักไปทั่วภูมิภาค โปสการ์ดของสัตว์ร้ายกระจายไปทั่วประเทศ จนทำให้เมืองนี้มีชื่อเสียงในฐานะของเมืองแห่งโฮแดกที่ชาวเมืองภาคภูมิใจเป็นอย่างมากมาจนถึงปัจจุบัน